เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรวันนี้เขาเปิดรับทำประกันภัยข้าวนาปีในฤดูการผลิตพ.ศ. 2563 นะครับสำหรับในรายละเอียดนะครับธกส.เขาจะประกันภัยข้าวนาปีในปี 63 นะครับโดยจะคุ้มครองกรณีเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติและภัยจากศัตรูพืชโดยรัฐบาลจะสนับสนุนค่าเบี้ยกรณีเป็นเกษตรกรลูกค้าธกส.จะสมทบค่าเบี้ยประกันภัยพร้อมหนุนเกษตรกรทำประกันภัยส่วนเพิ่มเพื่อเพิ่มความคุ้มครองและลดความเสี่ยงในการผลิตนะครับสำหรับโครงการประกันภัยข้าวนาปีในปี 63 เนี่ยมีเป้าหมายส่งเสริมการทำประกันภัยบนพื้นที่ปลูกข้าวทั่วประเทศไม่เกิน 45.7 ล้านไร่นะครับตามมติคณะรัฐมนตรี สำหรับเงื่อนไขของโครงการประกันข้าวนาปีปีการผลิต 63 เนี่ยมีทั้งการประกันภัยขั้นพื้นฐานกรณีเกษตรกรลูกค้าธกส.อัตราค่าเบี้ยประกัน 97 บาทต่อไร่เท่ากันทุกพื้นที่กรณีเกษตรกรทั่วไปในพื้นที่เสี่ยงต่ำอัตราค่าเบี้ยประกันภัย 58 บาทต่อไร่ในพื้นที่เสี่ยงปานกลางอัตราค่าเบี้ยประกัน 210 บาทต่อไร่และพื้นที่เสี่ยงสูงอัตราค่าเบี้ยประกันภัย 230 บาทต่อไร่ตรงนี้ไม่รวมค่าอากรสแตมป์และภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับโดยรัฐบาลจะอุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัย 58 บาทต่อไร่ก็คือรัฐบาลจ่ายให้ 58 บาทต่อไร่ ถ้าเป็นลูกค้าที่กู้เงินกับธกส.ที่ใช้บริการสินเชื่อเพื่อปลูกข้าวตรงนี้ธกส.จะจ่ายสมทบค่าเบี้ยประกันแทนเกษตรกรนะครับ39 บาทต่อไร่ซึ่งจะคุ้มครองในกรณีเกิดภัยธรรมชาติ 7 ภัย ภัยน้ำท่วม ฝนตกหนักภัยแล้งฝนแล้งฝนทิ้งช่วงลมพายุพายุใต้ฝุ่นภัยอากาศหนาวน้ำค้างแข็งลูกเห็บไฟไหม้และช้างป่าวงเงินคุ้มครองจำนวน 1,260 บาทต่อไร่และในกรณีเกิดภัยศัตรูพืชโรคระบาดวงเงินคุ้มครอง 630 บาทต่อไร่นะครับนอกจากนี้เนี่ยรัฐบาลยังสนับสนุนให้เกษตรกรทำประกันภัยส่วนเพิ่มเพื่อเพิ่มความคุ้มครองที่มากขึ้นและสอดคล้องกับสภาวะอากาศของโลกโดยปัจจุบันเนี่ยที่มีอากาศแปรปรวนอย่างมากนะครับโดยแบ่งตามระดับความเสี่ยงกรณีพื้นที่เสี่ยงต่ำเนี่ยชำระค่าเบี้ยประกันเพิ่ม 24 บาทต่อไร่ พื้นที่เสี่ยงปานกลางชำระค่าเบี้ยประกันเพิ่ม 48 บาทต่อไร่ และพื้นที่เสี่ยงสูงชำระค่าเบี้ยประกันเพิ่ม 101 บาทต่อไร่ ไม่รวมอากรสแตมป์และ ภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยทั้งนี้เนี่ยการทำประกันภัยส่วนเพิ่มดังกล่าว เกษตรกรจะได้รับวงเงินคุ้มครองเมื่อเกิดภัยธรรมชาติเพิ่มอีกในวงเงิน 240 บาทต่อไร่ รวมประกันภัยที่ได้รับ 1,500 บาทต่อไร่ กรณีเกิดภัยศัตรูพืชโรคระบาดจะได้รับความคุ้มครองเพิ่ม 120 บาทต่อไร่ รวมเงินประกันภัยที่ได้รับ 750 บาทต่อไร่ ระยะเวลาการขายกรมธรรม์ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันสิ้นสุดการขายเป็นรายจังหวัดนะครับสำหรับเกษตรกรที่เป็นผู้เอาประกันภัยนะครับจะต้องขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2563/64 กับกรมส่งเสริมการเกษตร หรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอ อย่างไรก็ตามนะครับ การใช้บริการที่สาขาจะดำเนินการตามมาตรการหลักการเว้นระยะห่างทางสังคม ทั้งนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center 025550555 หรือดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.baac.co.th นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรไปสอบถามนะครับ หรือจะไปสอบถามพูดคุยได้ที่ธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทุกสาขาทั่วประเทศนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ